สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหน่วยงานสังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บนถนนอู่ทอง ตำบลหอรัตนชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับผิดชอบในเขตพื้นที่ทั้งหมด ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางไทร อำเภอบางปะหัน อำเภอบางบาล และอำเภอนครหลวง แต่เดิม สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสำนักงานที่ดินแห่งแรกในประเทศไทย โดยมีชื่อว่า หอทะเบียนเมืองกรุงเก่า สร้างขึ้นเมื่อปีรัตนโกสินทร์ศกร้อยยี่สิบ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นโบราณสถาน ปัจจุบันนำทีมบริหารงานโดย นายสมชาย ประกอบชาติ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูล ระบบแผนที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาล มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชน ในการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดที่ดิน สำนักงานที่ดินเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง ไม่จำกัดคิวการให้บริการ และจะดำเนินการจนกว่างานจะแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีป้ายบอกทางที่ชัดเจน สามารถค้นหาได้ทาง Google Maps และยังสามารถเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ เช่น จักรยานยนต์รับจ้าง เรือ รถรอบเมือง มีแผนผังแสดงจุดบริการ ป้ายประชาสัมพันธ์ลำดับขั้นตอนของงานบริการประเภทต่างๆอย่างชัดเจน มีจุดแรกรับบริการเพื่ออำนวยความสะดวก มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยให้คำปรึกษา มีระบบคิวอัตโนมัติ เพื่อความโปร่งใสในการให้บริการ สามารถตรวจสอบคิวโดยการสแกน คิว อาร์ Code มีช่องงานด่วน งานจองคิวออนไลน์ผ่านระบบ อี คิว แลนด์ มีคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถปฏิบัติงานแทนกันได้ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ มีป้ายแสดงหมายเลขช่อง ชื่อ ตำแหน่ง หมายเลขติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งานให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้สะดวก และออกแบบการจัดวางเอกสารให้สามารถบริการได้รวดเร็ว ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีทางลาดและราวกันตก ป้ายเตือนพื้นที่ต่างระดับ มีแสงสว่างเพียงพอต่อการใช้งาน มีห้องน้ำสะอาด ตามมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีที่จอดรถและจุดพักรอ จัดภูมิทัศน์พื้นที่สีเขียว เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ ใช้เป็นจุดพักรอรถ ลดความแออัดภายในสำนักงาน ปลูกพืชผักสวนครัว จัดทำโครงการคัดแยกขยะ ภายในห้องน้ำผู้พิการมีสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีจุดบริการผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีบริการน้ำดื่ม มุมกาแฟ ฟรี ไวไฟ บริการแว่นสายตา จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์ พื้นที่สูบบุหรี่ และเขตปลอดบุหรี่ มีช่องทางการตอบปัญหาทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก แอปพลิเคชัน ไลน์ และช่องทางอื่นๆ มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารที่เข้าถึงง่ายด้วยการสแกน คิว อาร์ Code มีคอมพิวเตอร์ไว้สำหรับให้บริการประชาชนสืบค้นข้อมูลต่างๆ เช่น ค้นหารูปแปลงที่ดิน ค้นหาราคาประเมิน คำนวณภาษีอากร มีการสำรวจความต้องการของประชาชนครอบคลุมทั้ง หก ประเด็นผ่านแบบสอบถาม ทำให้สามารถพัฒนาปรับปรุงการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ปรับปรุงเพิ่มพื้นที่จัดเตรียมเอกสาร เพิ่มคอมพิวเตอร์สำหรับค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แบ่งงานบริการเป็นด้านกลุ่มงานวิชาการที่ดิน งานทะเบียน งานรังวัด ซึ่งให้บริการด้านการรังวัดด้วยระบบดาวเทียมแบบจลน์ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network เพื่อใช้ในการรังวัดทำแผนที่รูปแปลงที่ดิน ที่มีความละเอียดสูงถูกต้องในระดับเซนติเมตร โดยบูรณาการร่วมกับกรมแผนที่ทหาร กรมโยธาธิการและผังเมือง และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรทางน้ำและการเกษตร ภายใต้แนวคิด เราจะร่วมกันยกระดับการรังวัด ให้เป็นมาตรฐานในระดับสากล สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถให้บริการได้ทั้งในสภาวะปกติและสภาวะฉุกเฉิน ผ่านรูปแบบออนไลน์ ได้แก่ บริการนัดจองคิวจดทะเบียน จองคิวรังวัดล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชัน อี คิว Land ลดเวลารอคอยเมื่อมาทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดิน มีบริการชำระค่าธรรมเนียมรังวัดที่ง่าย ใกล้บ้าน ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบ Easy Life by e-Payment รวมถึงการชำระค่าธรรมเนียมภาษีอากรด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต ผ่านเครื่อง อี ดี ซี หรือสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ของทุกธนาคาร ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถจัดเก็บรายได้ได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท และในปีปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กว่า สองร้อย ล้านบาท สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีระบบ e-Service ที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดิน อาทิ ระบบค้นหาข้อมูลรูปแปลงที่ดิน ค่าใช้จ่ายในการรังวัด ตรวจสอบราคาประเมิน และขอหนังสือรับรองราคาประเมินออนไลน์ ตรวจสอบหลักทรัพย์ต่างสำนักงาน ขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ต่างสำนักงาน และหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินต่างสำนักงานผ่านระบบ แลนด์แฟก มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการข้อมูลกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น ข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง เชื่อมโยงข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ประชาชนสามารถขอคำปรึกษา ร้องเรียน ร้องทุกข์ ผ่านทาง e-Contact ดี ซี ไลน์ แอท ที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฟซบุ๊ก สำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเข้าถึงง่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังสามารถติดตามงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันนั้นได้ ยกระดับการให้บริการประชาชน เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่ายกว่ามาตรฐานของกรมที่ดิน มีศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท กรณีที่มีความขัดแย้ง มีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เมื่อมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ จากการพัฒนาคุณภาพการให้บริการด้านต่างๆ ส่งผลให้เกิดความพึงพอใจต่อผู้รับบริการ โดยสำรวจจากการตอบแบบสอบถามทั้งรูปแบบเอกสาร และระบบออนไลน์ ซึ่งในไตรมาสแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลสำรวจความพึงพอใจโดยรวมถึงร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง มีการประกาศชื่นชมผู้ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่
กับผมนายสมชายประกอบชาติ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน จะมุ่งมั่นและยกระดับในการพัฒนาในการให้บริการ ตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทยและของกรมที่ดินอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้ประชาชนผู้มาใช้บริการ ได้รับความสะดวกสบาย และเกิดความพึงพอใจในการให้บริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างยั่งยืนตลอดไปครับผม